วันนี้เราจะไปทำงานรับจ็อบกันนะคะ ไปทำงานทำความสะอาดค่ะ บรรยากาศก็ขมุกขมัว อากาศก็เย็นแต่ไม่หนาว แดดเริ่มออกแล้วค่ะ ท้องฟ้าเริ่มแจ่มใส ต้นไม้เปลี่ยนสีสวยมากๆ หน้าที่ของเราในวันนี้ก็คือโกยใบไม้ที่แห้งค่ะ มีคนเป่าแล้วเอามากองรวมกันให้ เราก็ทำหน้าที่ เอาที่โกยนะคะ โกยใบไม้ต่างๆนี้ใส่เข้าไปใน ถุงปุ๋ย แล้วก็เอาไปทิ้งค่ะ ในฤดูใบไม้ผลิ ที่ใบไม้ร่วงหล่นลงมา เราจะต้องเก็บกวาดใบไม้เป็นประจำ แต่ว่าพอถังขยะมันเต็ม เราก็ต้องหยุด เราก็ทำได้เท่านั้น เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆค่ะ เราเตรียมถุงปุ๋ยมาสองถุงใหญ่ๆนะคะ ก็ เติมถุงปุ๋ยให้เต็ม งานเสริมงานนี้เราไม่ได้รายได้อะไรมากนัก แต่สิ่งที่เราได้ก็คือการได้ออกกำลังกาย การได้ทำสมาธิจดจ่อกับงานที่อยู่ตรงหน้า มีงานหลายๆงานที่ไม่ทำให้เราเครียด งานนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ในงานที่ทำให้เรารู้สึกเบิกบานใจ ในการที่จัดการขยะสิ่งต่างๆที่อยู่ตรงหน้า ก็เหมือนกับเรา ตักขยะที่อยู่ในจิตใจ ความฟุ้งซ่านในใจของเราให้ออกไปนั่นเอง เมื่อเต็มถุงปุ๋ยทั้งสองแล้ว เราก็ จัดการเอาถุงปุ๋ยทั้งสอง ใส่รถเข็น เพื่อที่จะเอาไปเททิ้ง เราเข็นรถเข็นที่เต็มไปด้วย ถุงปุ๋ยสองใบ ถุงปุ๋ยนั้นเต็มไปด้วยใบไม้แห้งทั้งสองใบ เราจัดการเทใบไม้แห้งลงไปในถังขยะ ถุงปุ๋ยนั้นไม่หนักและไม่เบาจนเกินไป แต่ถังขยะนั้น มีน้ำหนักมากเป็นแบบเหล็ก เราต้องระวังไม่ให้มันหนีบนิ้ว ปรากฏว่าเราใส่ถังขยะผิดประเภท ถังขยะแบบทั่วไปราคาจะแพงกว่าถังขยะ แบบปุ๋ยหมักเป็นอย่างมาก ไม่เป็นไร มาทำต่อ ยังเหลืออีกกองใหญ่ๆ ค่อยๆบรรจง เอาใบไม้แห้งเทใส่ลงถุงปุ๋ยอีกครั้ง ทำเหมือนเดิม ถ้าเจอกิ่งไม้ก็จัดการหัก ทำให้มันเล็กลงให้เรียบร้อย จะได้มีพื้นที่สำหรับใบไม้แห้ง จะได้ไม่ต้องเดินซ้ำหลายๆรอบ ออกกำลังกายไปสักพัก อุณหภูมิในร่างกายก็เริ่มสูงขึ้น เราก็เลยต้องถอดเสื้อแจ็คเก็ต เพื่อให้อากาศภายในร่างกายได้ถ่ายเท จะได้ไม่มีเหงื่อ เพราะพอมีเหงื่อตัวก็เหม็น พอตัวเหม็น เสื้อก็ต้องซักบ่อยขึ้น อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ อากาศเย็นอยู่เสมอ มีน้อยมากที่เหงื่อจะออก ก็เลยไม่จำเป็นต้องซักเสื้อทุกครั้งที่ใส่ ฉันสามารถใส่เสื้อตัวเดิมได้ บางทีก็สองวันหรือสามวัน มันก็ไม่เหม็น เป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะประหยัดเงินและประหยัดเวลา ระบบการทำงานในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จะมีระบบการทำงานแบบไม่เต็มเวลา นั่นคือ ถ้าเป็นทำงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายถึงทำงาน ห้าถึงหก วันต่อสัปดาห์ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการทำงาน ห้า วันต่อสัปดาห์ แต่คนเราสามารถเลือกเวลาในการทำงานได้ ตามแต่ความต้องการและโอกาส อย่างเช่น บางคนเลือกที่จะทำงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ สี่ วันต่อสัปดาห์ บางคนเลือกที่จะทำงาน หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือ สาม วันต่อสัปดาห์ และลดหลั่นกันไป เราเคยเจอเพื่อนร่วมงานที่ทำงานเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ น้อยวันต่อสองหรือสามสัปดาห์ แต่ถึงจะทำงานด้วยเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมาก ก็จะต้องลงทะเบียน เพราะว่าต้องมีการเสียภาษีอย่างถูกกฎหมาย ต่อไปเราพามาชมดอกไม้ในสวน มีดอกกุหลาบสีชมพู สีสันสดใส ดอกอะไรก็ไม่รู้สีขาว และดอกเล็กๆสีม่วง สีน้ำเงิน ดอกสีเหลืองสดก็มีนะ ดอกสีเหลืองสดเป็นทานตะวันน้อย แล้วก็มีดอกไม้ขาวๆ มีกลิ่นหอมมาก มีผึ้งและสัตว์ต่างๆมาตอมกันเต็ม ดอกไม้สีแดงนี้ก็สวยสดงดงามเหลือเกิน ตอนนี้พื้นหญ้าสีเขียวก็ถูกตัดให้เตียนเป็นที่เรียบร้อย รวมทั้งใบไม้ที่ตกหล่นอยู่ใต้ต้นไม้ก็ถูกดูดออกไปแล้วด้วย ต่อไปเราจะทำการโกยใบไม้ที่อยู่ในสระว่ายน้ำที่ไม่มีน้ำ ณ ที่นี้เราไม่มีไม้กวาดทางมะพร้าวเหมือนที่ประเทศไทย แต่ทางที่ทำงานเขาได้จัดเครื่องโกยใบไม้ให้ โดยเครื่องตัวน้อยนี้ไม่มีมอเตอร์และน้ำหนักค่อนข้างเบา แต่ก็ไม่เบามากเท่าไหร่ ทำเอาเราปวดหลังเลยทีเดียว ตอนที่เรายกมา อุปกรณ์ของน้องก็รู้สึกว่ามันก๊อกแก๊ก มันล่วงหล่น แต่ว่ามันไม่ได้คุณภาพแย่ไปซะหมด มันไม่ได้พัง แต่ว่ามันแค่หลุด เราก็แค่ต่ออุปกรณ์ใส่เข้าไปใหม่เท่านั้นเองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เริ่มลองใช้ดู เราไม่เคยใช้อุปกรณ์ตัวนี้มาก่อน การทำงานของน้องก็คือ ใบพัดที่มันเป็นลักษณะแปรง จะหมุนวนเอาวัสดุพวกเศษใบไม้เข้าไปในตัวกล่อง แล้วกล่องก็จะเป็นตัวเก็บเศษใบไม้ ใช้พลังจนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพลังอะไรในการทำงาน แต่ว่าเป็นอะไรที่ครีเอทีฟมากๆ ข้อด้อยสักนิดหนึ่งที่มีนั้นก็คือใบไม้ที่เปียก ใบไม้ที่เปียกจะไม่สามารถเก็บได้หมด เพราะว่ามันแบนแปะติดอยู่กับพื้น เหมือนกับกาวน้อยๆ มันสูญญากาศกับความชื้นนั่นเองเดินเดินไปก็คิดว่าก็สนุกดีนะ แต่ถ้าเกิดมีไม้กวาดทางมะพร้าว คงเสร็จไปตั้งแต่สิบนาทีที่แล้วแล้วล่ะ กำลังคิดว่าที่นี่จะมีสัตว์อะไรแปลกๆไหมอยู่ใต้ใบไม้ มีสิจ๊ะ ที่นี่เจอครั้งแรกกับตัวกิ้งกือตัวน้อย ที่บ้านเรากิ้งกือจะเป็นสีแดง แต่ที่นี่กิ้งกือจะเป็นสีดำ แต่ที่น่าตกใจอย่างมากสำหรับเราก็คือ น้องไม่ขี้อายเลย กิ้งกือบ้านเรา ถ้าเกิดเอามือไปจับ น้องจะขดตัว แล้วเราก็จะทำอะไรกับน้องก็ได้ อย่างเช่น โยนเข้าป่า ปล่อยน้องสู่ธรรมชาติ แต่กิ้งกือตัวนี้นั้นไม่ยอมขดตัว ดังนั้น เราจึงไม่สามารถโยนน้องเข้าป่ากลับคืนสู่ธรรมชาติได้ เพราะว่าเราหยึยกับขาที่เป็นร้อยเป็นพันของน้องนั่นเอง สระว่ายน้ำตรงนี้ ความสูงประมาณสองเมตร ความยาวประมาณหลายๆเมตร จำไม่ได้ แต่ว่ามันสะอาดมาก สงสัยด้วยเหตุที่ว่ามันลึก ก็เลยไม่สามารถที่จะเอาเครื่องมอเตอร์ต่างๆ ที่มีน้ำหนักมาปัดเป่าหรือเก็บใบไม้ในสระว่ายน้ำที่ลึกขนาดนี้ได้ ไม่เป็นไร เราก็เข็นน้องต่อไปเพลินดี ช่วงเดือนนี้เป็นเดือนตุลาคม เป็นเดือนที่เริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิ มันจะมีใบไม้ที่เปลี่ยนสีและปลิดตัวเองออกมาจากต้นไม้ หล่นร่วงลงบนพื้นดินจำนวนมาก ถ้าไม่มีการเก็บใบไม้จากพื้นดินหรือจากสระน้ำเป็นระยะเวลานานๆ สีของใบไม้มันก็จะติดอยู่กับพื้นของสระน้ำ หรือแม้แต่ตัวใบไม้เองอาจจะติดแน่นอยู่กับพื้น ทำให้เอาออกได้ยาก หรือเวลาทำความสะอาดต้องใช้เวลานานมากขึ้น ตอนนี้ย้ายมาทำอีกสระหนึ่งแล้วนะคะ อุปกรณ์ตัวนี้เมื่อเราใช้ไปสักพักหนึ่ง พอกล่องเก็บขยะมันเต็ม เราก็ต้องถอดออกมาแล้วก็เทเศษขยะหรือเศษใบไม้ทิ้งไป ตอนนี้จะพบว่ามันมีเศษใบไม้ที่หลุดลอดออกจากกล่องไป ทำให้เราต้องนั่งเก็บโกยใบไม้อีกครั้งหนึ่ง เพราะถือว่าน้องเป็นอุปกรณ์ที่รักโลกเป็นอย่างมาก ไม่ใช้น้ำมัน ไม่ใช้ไฟฟ้า ใช้แต่แรง แต่ถ้าถามว่าสำหรับเราน้องน่าซื้อไหม ก็ขอคิดดูก่อน แต่ถ้าที่บ้านมีเด็กๆ แนะนำเพราะว่ามันสนุกมากและไม่อันตรายด้วย จากนั้นเราก็ไปเก็บใบไม้ที่สระเล็ก สระเล็กแห่งนี้จะมีความสูงประมาณช่วงเอวของเรา หรืออาจจะประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร เหมาะสำหรับครอบครัว คุณแม่ คุณพ่อที่มีลูกน้อย ยังไม่สามารถว่ายน้ำเล่นได้ด้วยตนเอง ณ ที่สระว่ายน้ำแห่งนี้ เรามีสระว่ายน้ำอยู่สามแบบ สระว่ายน้ำแบบเบบีก็คือ เล็กมาก ตื้นมาก เท่าประมาณหน้าแข้งของเราเท่านั้น สระระดับปานกลางก็คือสระนี้ที่เรากำลังทำความสะอาด คือประมาณเอว และสระสูงที่เราทำความสะอาดไปก่อนหน้านี้ ก็คือประมาณสุดหัวยื่นมือ ก็คือว่าเรามีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ก็คือว่าจมจอม อ้อ ลืมบอกไป มีสระอีกประเภทหนึ่ง ก็คือสระแบบสุดหัวยื่นมือของแท้ ก็คือสำหรับคนที่อยากที่จะฝึกดำน้ำ ความสูงของสระนี้สูงถึงสามเมตรนั่นเลย ณ เวลานี้ อากาศก็เริ่มที่จะอุ่นลงเรื่อยๆ ก็คือประมาณ สิบแปด องศา เมื่อเช้าอากาศ สิบสาม องศา แต่ว่าอย่างไรก็ตาม เมื่อแดดเริ่มร่ม อากาศก็จะเย็นขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวที่จะกลับบ้านกันดีกว่า ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบ ขอให้เธอนอนหลับฝันดีนะ บาย